ก็เอ่ออายุเท่าน้องทะเลเลยใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นแบบอีเวนต์หนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเนาะแล้วก็เราก็เป็นคุณแม่ที่เอ่อเรียกว่าก็ยังเป็นเป็นเป็นวัยที่ลูกกำลังอยู่ในวัยที่มีพัฒนาการแล้วก็กำลังซนเลยอะค่ะใช่ค่ะก็ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ค่ะ
อ่า
อืมวันนี้
ส่วนตัวมาใช้บริการที่เมจิบ่อยไหมคะพี่ก้อยปกติ
ผลิตภัณฑ์ต่าง
ใช่
อ่าค่ะก็เมจิเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็แน่นอนเขาจะมีนวัตกรรมใหม่ๆอย่างอย่างอย่าง Meiji Easy Q เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นนมผงชนิดก้อนซึ่งมันก็จะสะดวกสบายสำหรับแบบคุณแม่ยุคใหม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนมันจะเป็นนมผงที่แบบเราอาจจะต้องตวงไปแล้วก็ใส่กระปุกอันนี้ก็คือเหมือนเขาอัดมาเป็นก้อนให้เลยแล้วเราก็แบบพกซองไปแล้วก็สามารถที่จะแบบเออเดินทางไปด้วยอย่างอย่างก้อยเนี่ยเดินทางบ่อยมันก็จะง่ายกับการเดินทาง
วันนี้ก็เอาน้องทะเลมาออกอีเวนต์ด้วยเป็นยังไงบ้างคะพี่ก้อย
ค่ะใช่ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะน้องก็คือสนุกสนานมากคึกคักมากใช่
เรามีข้อตกลงอะไรกับน้องไหมคะก่อนจะออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยว่าวันนี้ต้องมางานนะ
อืม ไม่เชิงเป็นข้อตกลงเนาะคือจริงๆเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากว่าเอ้ยนี่คือการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะรู้ว่าอ๋อวันเนี้ยเรามาเรามาที่สวนสนุกมันวันนี้เรามาที่สวนสนุกนะแล้วก็จะเป็นแบบมีมีคนมาเยอะๆเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนมาเขาก็แบบอยากมาเจอทะเลนะอยากมาถ่ายรูปกับทะเลอะไรเงี้ยก็จะเล่าให้ฟังว่าเหมือน sequence ที่น่าจะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรบ้างเหมือนเหมือนเล่าให้เขาฟังก่อนว่าสิ่งที่เขากำลังจะเจอคืออะไรแต่ว่าด้วยด้วยงานวันนี้ที่จัดใน Indoor Playground อ่ะมันก็จะทำให้เขาแบบรู้สึกแบบ
อ่า
สนุกเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนของเล่นเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เยอะไปหมด พอน้องทะเลออกงานด้วยเยอะอะไรเงี้ยค่ะเห็นแววบ้างไหมคะแม่
อืม แววอะไรดีอะ
ศิลปินดารานักร้องอะไรเงี้ยค่ะ
คือแววของทะเลเนี่ยก็แน่ๆเลยตลก <laughs> ต้องเป็นตลกแล้วล่ะลูกเราไม่หรอกจริงๆแล้วทะเลเขาเขาได้พี่ตูนมาค่อนข้างเยอะค่ะคือเหมือนกับก้อยก็พาเขาไปเจอคนพาไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนเยอะมากแล้วก็อยู่ที่บ้านเนี้ยเขาก็จะชอบแบบร้องเพลง Body Slam เออคือแบบร้องออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าจะแบบอยู่ๆจะบอกให้เขาร้องเงี้ยเขาจะเขินนะเขาจะไม่ร้องแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็จะร้องออกมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอเคลูกเราสนใจ ดนตรีสนใจเรื่องแบบชอบฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เอ่อชอบตีกลองก็เลยให้เขาเริ่มเรียนตีกลองแล้วค่ะ
อืม ก็เออเรียกว่าดนตรีอยู่ในสายเลือดของน้องทะเลเลย
ก็ว่านะก็ว่ามันมันเหมือนแบบมันก็ส่งต่อด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสนใจของเขาด้วยคือจริงๆคือถ้าถ้าลูกเราไม่ได้สนใจเราก็จะไม่ได้พยายามไปยัดเยียดหรือว่าไปพุชให้เขาต้องต้องทำอะไรแต่ว่าพอเราเห็นเขาเอ่ออย่างตอนตอนวันเกิดครบสามขวบค่ะพี่ตูนซื้อกลองให้แล้วเราเห็นเลยว่าเขาแบบเขาตีกลองแล้วตรงจังหวะซึ่งแบบก้อยยังตกยังตียังแบบว่าเรายังตีไม่ตรงจังหวะเลยแต่ว่าลูกเหมือนแบบเขาเขาตีแล้วมันเหมือนเขาฟังเพลงไปด้วยแล้วเขาก็ตีตามจังหวะแล้วมันตรงก็เลยเออเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ สนับสนุนเขาให้ให้ให้ถูกให้ถูกทางถูกที่ ก็เลยเออพาเขาไปลองทดลองเรียน ตอนแรกคือแบบคุณครูบอกว่าต้องต้องเป็นเด็กห้าขวบขึ้นไปนะถึงจะเรียนได้ แต่ว่าลองเขามา test ดูก่อน ปรากฏว่าพอ test แล้วว่าเขามีสมาธิแล้วเขาสามารถเรียนแบบสนใจได้ คุณครูก็เลยแบบสอนให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบไปเรียน
คือชัวร์แล้วว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นแน่
ก็ต้องรอดูอนาคตเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นความสนใจของเด็กอะสิ่งใหม่ ๆ คือแบบบางทีเขาก็ยังแบบยังไม่รู้หรอกว่าเขาวันนี้เขาชอบ แต่ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่น ไปสนใจดนตรีอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แบบแล้วแต่เขาเลย
อืมตอนนี้ชินกับการส่งลูกไปโรงเรียนหรือยังคะพี่ก้อย
ชินมากเป็นกิจวัตรที่แบบ
เออ
happy มากๆชอบการไปส่งลูกตอนเช้า
อืม
ชอบการไปรับลูกที่โรงเรียน moment เวลาแบบลูกกอดเราก่อนเดินเข้าไปในโรงเรียน แล้วพอเราไปรับตอนเย็นคือพอเห็นหน้าเราเขาจะแบบกระโดดแล้วก็แบบดีใจแล้วก็วิ่งมากอดเรา
เริ่มด้วยที่กี่โมงครับพี่ก้อย
อะไรนะคะ
เริ่มด้วยที่กี่โมงตั้งแต่ตื่น
แปดโมงตอนอะไรนะคะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่แม่ตื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
หมายถึงว่าภารกิจการส่งลูกอะพี่
ภารกิจก็คือตื่นเช้ามาพร้อมกันใช่ไหมอาบน้ำแปรงฟันอะไรก็ไปส่งลูกตั้งแต่แปดโมง
อืม
แปดโมงเสร็จปุ๊บพอส่งลูกเสร็จก้อยเองอ่ะจะเข้ายิมไปออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็โอเค เราก็ออกกำลังกายอะไรของเราเสร็จกลับมา มาดูแลคนเล็กต่อ ยังมีอีกคน <laughs> น้องน้องเวลาตอนนี้ก็ขวบหนึ่งแล้วกำลังแบบน่ารักมากพูดพูดจ้วยจ้วยแจ้วจ้วยแจ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะภารกิจก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พอตกบ่ายเราไปรับลูกที่โรงเรียนบางทีก็พาน้องเวลาไปด้วยเขาจะได้แบบเหมือนชินว่าแบบอ๋อนี่ไปรับพี่ที่โรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าตอนนี้แม่ manage เวลาได้โอเคแล้วใช่ไหมครับ
โอเคโอเคค่ะ
คนที่สามว่าไงครับแม่
คนที่สามเหรอคะ
มีทะเล
อ่ะฮะ
เวลา
โอเค มีทะเลมีเวลา
อ่า
มีมีอะไรอีกดีคะเปิดโหวตเปิดโหวต
เออ เออ
เอออาจจะเป็นน้องภูเขาหรือเปล่า
น้องคลื่นมีทะเลแล้วมีคลื่น
น้องคลื่นเหรอ
เออน้องเพลิน
น้องอาทิตย์ไหม
เออน้องอาทิตย์เออ
เออ น้องฟ้าไหม
เออน้องฟ้าไหม
เออ
หรือจะเป็นน้องภูเขา
ภูเขาก็ดีแต่ไม่มีดีกว่า
เออ
<laughs> สองคนพอแล้ว ค่ะ คิดว่าคิดว่าพอแล้ว
ถ้าเข้าโรงเรียนทั้งสองคนเข้าโรงเรียนทั้งสองคนแล้วจะไม่เหงานะคะคุณแม่อยู่บ้าน
ก็คนเล็กก็ยังไม่ให้เข้าเพราะว่ายังแบบ
เอ อ
เออขวบเดียวเองอยู่กับเราอีกสักสองปีแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าทีเดียวค่ะ
อันนี้คุณแม่ตั้งใจคือจะมีแค่สองคนใช่ไหม
แม้ตอนนี้นะคะ ก็คิดว่าเท่าที่คุยกับพี่ตูนไว้ก็ก็สองคนก็กำลังดีทะเลกับเวลา
แต่ถ้าอีกคนอาจจะได้ครบวงเลย เป็นนักร้องนักดนตรีมือกีตาร์มือกลอง
เออสี่คนก็ได้
เออ
สี่คนก็ได้ ใช่ค่ะ
แล้ว
พี่ก้อยเห็นบ้านใกล้เสร็จยังคะบ้าน
น่าจะเสร็จปีนี้ค่ะรอชมนะคะ
บานปลายไป
ค่ะ เรียกว่าสามีน่าจะร้องเพลงจนแบบคอแตกไปแล้วรับงานแบบฉ่ำมาก
สิบ อ่าอ่า
ค่ะ
เรื่องนี้พี่แม่แบบสนใจแบบรับงานวงการบันเทิงมาไหมคะหรือว่าก็ยังดูน้องเวลาก่อน
อ่าจริงๆเราก็ตอนนี้ก็มีติดต่อมาแล้วค่ะใช่ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมามามาเล่นหนังเล่นละครอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
แวบแวบ
แสดงว่ามีรับไปแล้ว
ดู อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูค่ะใช่ค่ะ
เป็นบทที่เราคุ้นเคยกันไหมคะแม่
ไม่สิถ้าถ้าแม่จะ
เอ อ
comeback แม่ต้องมาแบบ
เออ
มาแบบไม่ธรรมดาแน่ๆแบบแบบอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยไม่
ไม่เคยเห็น
ไม่เออไม่เคยเห็นละกันอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นเป็นเป็นบทบาทใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
เร็วๆนี้แน่นอน
การตัดสินใจมันยากไหมพี่ก้อยเพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกเราเราจะห่างจากลูกเลยเพราะมันก็ใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ คืออ่าถามว่าตัดสินใจยากไหม ก็พอสมควร เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งเรื่องบทก็สำคัญสองคือเรื่องเวลาเพราะตัวก้อยตอนนี้อยู่ภูเก็ตเป็นหลัก
อืม อือฮึ
ทีนี้เวลาการที่เราจะเดินทางมาถ่ายแบบ ในกรุงเทพหรือต่างสถานที่อะไรเงี้ยมันต้อง มันต้อง manage เวลาดีๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเออเราสามารถจัดสรรเวลาได้แล้วก็เรื่องเรื่องคิวงานมันลงตัว มันก็ทำได้ก็ถ้าแล้วก็ถ้าสามี โอเค ที่จะให้เราทำด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเราก็ต้องคุยกันเนาะเพราะว่ามันต้องมีการจัดสรรเรื่องเรื่องของเวลาด้วยเพราะพี่ตูนก็ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ตูนเขาตามใจก้อยเหมือนเขา เขาก็อยากให้เราได้ทำในสิ่งที่เราเรารักแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าจะจ้างพี่เลี้ยงดีไหมครับแม่ หรือว่าอยากดูแลด้วยตัวเอง
อืม จริงๆก็มีพี่เลี้ยงนะคะใช่
มี
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ยัง เป็น เป็นแม่ full time อ่ะเราก็ยังต้องดูแลลูกเป็นหลักใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีคนมีพี่เลี้ยงมีคนช่วย แต่สุดท้ายเราคือคนที่ต้องแบบ organize ทุกอย่างเราต้องดูแลลูกเป็นหลัก
ล่าสุดเห็นไปคอนเสิร์ตปามี่มาด้วยคุณแม่เป็นไงบ้าง
คอนเสิร์ตพี่มี่ใช่ไหมคะก็คือ
ใช่
เอ่อ พี่มี่ทำคอนเสิร์ตการกุศลอันนี้ให้โรงพยาบาลรามาธิบดีเนาะก็ก็ ด้วยความที่เอ่อตัวก้อยกับพี่มี่เนี่ยคือเราไม่ได้เจอกันนานมากๆเราก็รู้ว่าเหตุผลที่พี่มี่ทำคอนเสิร์ตเนี้ยคือคือเอ่อเรื่องของคนในครอบครัวที่มีอาการป่วย แล้วก็ต้องไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแบบก้อยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะไปให้กำลังใจพี่มี่ที่งานด้วย แล้วก็ไปเหมือนกับเอ่อสนับสนุนเอ่อเรื่องของการกุศลของโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ตูนเป็น guest ในงานด้วย
อืม
ค่ะก็เลยเรียกว่าเออตั้งใจที่จะเอ่อมาจากภูเก็ตมา มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อืม
ค่ะ
วันนั้นที่ตูนขึ้นร้องบนเวทีก็
อืม
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเขิน
อ๋อ
ยังไงครับพี่ก้อยอะไร
อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหม
เออ
ก็ คือพอดีอยู่หน้ามั้งแล้วมันคงเห็นแหละเออปกติก็อยู่ไกลๆไงคะเขาก็
เออ
อืม
จะไม่ได้เห็นเราหรอกว่าเราแบบดูอยู่ตรงไหนแต่ว่าวันนั้นแบบนั่งนั่งแถวแบบประมาณสามสามสี่แถวจากข้างหน้าแล้วก็เขาคงเห็นเราพอดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ
อืม อืม
นิดนึง
เออเออเออ
คิดคิดคิดว่ามันเป็นค่วามตั้งใจของเขาไหมคะเพราะว่าร้องเพลงนั้นแล้วก็เหมือนหา
<laughs> ใช
สื่อถึง
แล้วเออ
คือเขา เขาคงเห็นก้อยแหละแล้วก็คงแบบว่าเหมือน
เออ
เรียกว่าอะไรดีอะก็ทำแบบ เหมือนแบบทำให้ใจเราเต้นแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเออแอบบอกรักผ่าน
เออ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 
อะไรไปอะไรอย่างนั้น
โอ้พี่สามพี่สี่ต้องมาแล้วล่ะแม่
<laughs> ไม่ไม่ก็คือมันไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบ
อ่า
คือปกติพี่โอก็จะเป็นคนขี้อายไงแล้วก็ไม่ค่อยได้ได้กุ๊กกิ๊กผ่านสื่ออะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ณตรงนั้นมันคงเป็น
อืม อ่าฮะ
moment ที่แบบเขา อะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆเขาก็คิดขึ้นมาแล้วก็มองมาที่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ดีค่ะชอบ <laughs> ชอบให้ทำบ่อยๆเออก็ใจฟู
เออปกติเขามี moment น่ารักน่ารักแบบนี้กับเราบ่อยไหม
เออหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย
ก้อย
ถ้า ถ้าส่วนตัวก็มีแหละแต่ว่ามันก็คือมันก็จะอยู่กันแค่สองคนไงแต่อันนี้มันคือแบบว่าเฮ้ยแบบคน
อืม
ทั้ง
เต็มเลย
เท
ประเทศ
อะไรเงี้ยคนเต็มเลยร้องเพลงอยู่แบบเออมันก็เป็น
ประเทศอะ เออ
อืมก็น่ารักดีก็น่ารัก ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่ง moment ดีกว่าค่ะเขินไหมคะสำหรับคู่ของเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
บนเวทีคอนเสิร์ต
เออ ก็ก็ยินดีกับน้องมากกว่าก็แบบ
เออเออ
ก็ชอบเห็นคนมีความสุขอะแล้วก็แบบเออเหมือนเหมือนเราก็เห็นน้องมานานเนาะแล้วก็เออวันนี้เขาเขาดูมีความสุขอะเราก็ดีใจกับเขา
เห็นพี่ก้อยไปถ่ายรูปกับเบลล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะผู้จัดการคนใหม่ของเบลล่าหล่อ
อือหืออือหือ
เห็นไหม
ไหมคะ
อ๋อ
คะเราไหม
นี่เห็นแวบๆค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยค่ะ
เออ อ่า
ค่ะ
อีกเรื่องนึงเห็นที่ที่ได้ที่ได้โพสต์ว่า
อืม
เรื่องการเข้าวงการของพี่ก้อยค่ะมาจากการไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่
อ๋อใช่โอ้ยเรื่องนี้ก็ไม่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ
เออ
คือ มันเป็นยุคแบบยุคสมัยแมวมองอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ก้อยไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่ที่เอ่อธรรมศาสตร์จำได้เลยแล้วตอนนั้นเพิ่งจบม หก แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็มีแบบเหมือนแมวมองจากแกรมมี่อะค่ะมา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 ขอเบอร์เพื่อแบบไป cast เอ่องานที่แกรมมี่อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็แบบยังเด็กๆอะยังไม่รู้อะไรก็ไปแล้วปรากฏว่าก็ก็ได้เป็นพิธีกรของแกรมมี่ตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนจำได้ว่าเฮ้ยการไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิตนะที่เราแบบเหมือนซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตที่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำให้เป็นเป็นการเริ่มต้นการทำงาน จนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือพี่มี่ก็เป็นหนึ่งใน ส่วน
พี่มี่คือเป็นศิลปินที่ก้อยรักมากเป็นเป็นคนที่แบบ เหมือนเขา special มากๆในในในความรู้สึกของเราอะค่ะคือการที่เราจะสมัยนั้นนะเนาะเด็กม หก ซื้อเก็บตังค์ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูใครสักคนเราต้องรู้สึกแบบคิดว่าเขาคือคนพิเศษของเราจริงๆแล้วเราเราชอบผลงานชอบเพลงชอบตัวตนของเขานั่นแหละก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมก็ยังรักพี่มี่ไงก็รักเหมือนเดิม
แล้วมีเก็บตังค์ไปดูบอดี้สแลมบ้างไหมคะพี่
โอ้ยอันนั้นไม่ต้องเก็บอะค่ะ
เออ
ไม่แต่ว่าแบบเวลาบอดี้สแลมจัดเอ่อคอนเสิร์ตการกุศลนะก็ซื้อบัตรนะ
เออ
เราได้ทำบุญด้วยไงนึกออกป่ะเออแต่ว่านอกนั้นก็ก็อยู่หลังเวทีไปอะไรอย่างงี้
อ่ะโอเคค่ะแม่อินเสิร์ตภาพนิ่งนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ